เอิ้นเล่นชีใจโดยนะว่าภาษาบรูเด้อ
จะดอยเด้อ
ใจโดย
เอฟ ซี
สาวเกตเอิ้นเป็นภาษาบรู
จะโดยเด้อ
จะโดยจะโดยกินข้าวแม่นบ่
แม่
อืมจะโดยกับหยัง
จะโดยกันกัน
หนึ่งสองสาม
จน
เออเอาหนักกว่าน้ำอีกเนาะ
น้ำนะ
น้ำอาบอันนะน้ำจะเอาไปตักแต่ละมือนะ
โบนะ
บ่ได้หนักเป็นนี่เบากว่า
เบากว่า
แสดงว่าน้ำหนักอีหลี มาเด้อมาเด้อทุกคนมาดำนาซอยสาวเกตสาวเมาเด้อ
ยังมากับบ่มีขาย
อ่าเถอะ
คนขี้ขาน
เอายาวยาวยาว สบายดีแหละ สบายดี
สบายดี
บัญชวน
บัญชวน
ไหวดี
บ้านนักก็ถึงเราได้
ใช่ไหมเคยก็ยา
ๆแปลว่า
สบายดีครับสบายดีบ่
โอ้ ยังมาสองคนนี่
อ่ะให้มาจากคน
มาได้หลายคนนะจ๊ะ
พี่น่ะเขาก็จะชวนแม่คอยไปนะ
โอ้ย
แกดบ้านแต่เฮ็ดดีๆเด้อแทงหน้านี่อยู่บ่ได้ไปบ่รอดเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน
ลูกยออยากเขียนมากันแต่ยุยุ
มานำผู้สาวอยู่ป่าอยู่ดงพี่
มันไปดำนาซอยไอ้หลวงตาว่ามาหาผู้ชาย
มาเพื่อผู้สาวอย่าว่าอีก
เฮ้ย
กินยังข้าวกินข้าวแล้ว
ยัง
ยัง
อืม
คอยกินแล้วเด้อ
กินยัง
กินกับกับกับ
เสีย
บ่แม่นกินกับหมู
กินกับหมู
เนี่ยหมูตายคืนนี้ บ่แม่น ใครกินเนี่ยนะ
ยังลูกผวก
อาเปีย
มาเปีย
แม่
โอ้ ลูกหวกหรือว่าลูกอ่อนทุกคน ลูกอ่อน
อยู่หมออยู่หมอ
อยู่หมอบอ่ะโอ้เนี่ย ลูกหวกหรือว่าลูกอ่อนนั่นแหละ บาดเถอะลูกอ่อนเนี่ย ก็จะมีแต่ขี้ดินดอกบ่เห็นเลยล่ะ
ลูกออดบ่ลูกออด
ลูกอ่อน
ลูกออด
นี่
เอออยากเออ
โอ้ยเอาไปไปไปดำหน้าไป
ไปหาสองคนดำก่อน
ไป
เจ้านำทางก่อนแม่
ไปทางไหน
เจ้าก็ไปแล้วนะคอยยังบ่กินข้าวคอยบ่ไปได้
บ่ไปกินข้าวบ่นี่
ไปกินข้าวกินข้าวเลยเต้น
ข้าวแรง กับ ชาวเกต <laughs> แล้วก็ชาวเมา อันบ่ นี่อีหยังกันนั่นนะ
หัวใจ
มันแม่โอ้ใจเจ้าว่าแบบนั้น
มันหักเลย
อ๋อมันแบบเป็นเงียบๆมันนะมันบ่แม่นหัวใจอะนะ
เป็นยัง
มันบ่ฮู้อะนะ
สาวเกตปะ
เป็นเล่มชีจะโดยนะว่าภาษาบรูเด้อ
จะดอยเด้อ
จะโดย
เอฟ ซี
ชาวเกตเป็นเป็นภาษาบรู
จะโดยเด้อ
จะโดยจะโดยกินข้าวแม่นบ่
แม่
อืมจะโดยกับหยัง
จะโดยกันกัน
แกลเตียว
ประเดะ
อันนี้นางเค็มแล้วก็อันนี้มักแตงแล้วก็ เจียวปลาดา ข้าวเหนียวอันนี้ก็จะเป็นข้าวไห้เนาะ
โดย
เนี่ยมันก็หน้าตาอย่างสี่แหละ เป็นข้าวแบบธรรมชาติแต่ก็แซ่บเลยทุกคนนุ่มๆ
ไม่ยังอีก
จะโดยจะโดยกับกระมูอันน่ะ
ทำมังกร
กระมูพามังกร กระมูหรือว่าอาหมอเดี๋ยวก็เจ้าจะเอิ้น
อาเอ็ม
ยังไอเอ็ม
ใหญ่เต้นลังก็หอยนะนะ
เปลี่ยนนะ
มันเปีย อะเปียหรือว่าละหวก
ตั้งเช้าเลย
อันนี้ละหวกเด้อเนี่ยลูกอ่อนอันเนี้ยทางบ้านแถวอีสานก็จะเอิ้นละหวก
คือดิน
กาชนลายก็บ่เห็นลูกอ่อนหรอกจะเห็นแต่ขี้ดินหลายกว่า เพราะว่าก็เจ้าบ่ได้กล้องเลยนะบ่ได้เอาหยังกล้อง เนื่องจากว่าลูกอ่อนมันน้อยหน่อย มือนั้นก็เห็นอันนั้นเราเอาอันไข่ไข่ขาวๆน่ะมามาแกง แถวเขตบ้านนั้นนะ นอกจากบ้านอีกอย่างนะ จำได้อะ คอยเป็นลืมง่าย อันนี้ก็แข้ง อันนี้ก็แข้ง เป็นจังไดอาหารมื้อนี้
มักเครื่องแข็ง
มาเกือกเป็นจังไดรสชาติมัน
รสเปรี้ยวเลย
เปรี้ยว <laughs> นังเค็ม
มันการังกันนะ
มันการโอ้มันการ
การ
อันนี้
มากันได้นะ
แกล
แกลอืม เป็นจังไดน้อง กับข้าวมื้อนี้แซ่บบ่
ทำไป
ทำเจ้าสองคนน่ะ
สองคนสองคน
แม่น
ก็เป็นตะแซ่บอยู่ได้กินแล้วมันไม่ติดคอ
มันยังติดคออียังติดคอ
มันบ่ได้ติดคอ
มันไม่ได้ติดคอ
ว่า
มันแข็ง
มันได้แกง
คุณได้ไหน
มันเป็นตะแซ่บ
มันเป็นตาแซ่บ
เป็นตะเลีย
อีหยังนางเข้ม
มันเค็มเลย
อ๋อนางเข้มเป็นตาเลีย
เอาให้ค่อยเด้อ
น้ำมันนี่ก็
ค่อยให้มาเก็ตเอาไม่ให้ภรรยา
ตักเอาอะไรตามทางตะกี้ได้
นี่ใช่กูจ้วก
บ่มียกเลย
เออ
ยกเลย ธรรมชาติ
เฮ้ยมันมีหัวใจนะ
เห็นไปเรื่อยๆไปทุกคน
เอ้ยจ้าเราก็ เกลือครับเกลือเบิ่งตาเลือบปันกัน
สบายดีเด้อทุกคน บ่ใส่อยู่ใส่ก็บ่รู้เนี่ยอยู่กลางป่าเอ้ยบ่แม่นอยู่อันน่ะกลางนา มาดำนาใส่อันบุญตา มื้อนี้บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปจังไดฝนตก มาดำนาช่วยผู้สาว สาวมังกรจักสิเฮ็ดซำใดจะได้เป็นเคยที่นี่ ไปดำนาให้แล้วก็แล้ว ไปดำนาซื่อๆเขาก็บ่มัก เนาะ
โบ
บ่ฮู้
เจ้าบ่แม่นเคย
ก็นั่นแหล้วบ่มีผู้มักเนาะได้จึงฮู้
จะเลือกเอา
เลือกแบบใด เอาเอา อันนี้เอามือจับเอาเลย ปาโต
สอง
สิบสามสี่ กดกดกดนั่นคือ
ภาษามักใหญ่เด้
โอ้มักไง
รุนรุน
เนี่ย สาวเกตแล้วก็สาวเมา มาดำหน้ามื้อนี้เอานางเอกเฮา
เจาะ
มีแต่ของใหญ่ๆเลยเอาให้นั่งอันนั้นก็พอแห้งแล้ว
ใช่ไหม
ใส่ยัง
ใช่ค่ะ
ใส่กาเดี๋ยวไอใส่นะ ใส่ทีละคนเอา
เออ เจ้าจะเห็นแม่นั่นน่ะ เนี่ยเหมือนเหม็นเลย
บ่
มันล่างอยู่ตอนเช้า
สมมุติ สมมติว่าอันน่ะ คนหนึ่งเอาพวกก่อนแล้ว
เด้อ
อีกสองคนได้ฉันนี่ไปนอนเฮือนไฟต่อบัดนี้แต่ละมื้อ
มันเฮือนแว่นแล้ว
ฮะ
ใช่แล้วนะ
จะได้
สมมุติว่าชาวเมาเอาผัวแล้วชาวเกตไปนอนใจอีก
บูมันก็
บ่ฮู้
หักอะไรลง กับกันยำยำแม่
ว่าน่ะประเดี๋ยวมา
นี่เดี๋ยวกัน
หนัก
เลิศนะโอ้ผัดไปยาวเลย
หนึ่งสองสาม
จน
เออเอาหนักกว่าน้ำอีกเนาะ
น้ำเนี่ย
น้ำอาบอันนะน้ำเจ้าไปตักแต่ละมื้อนะ
เอาไปเกะ โบนะ
บ่ได้หนัก เป็นนี่เบากว่า
เบากว่า
แสดงว่าน้ำหนักอีหลี โอ
ไปก่อน้ไหม เอานะ
จะคือไปในนี่วะ
เอานะเขามันสิตก
กามันสิล้น
ล่ะกากับเข้ามันคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้บ่
ตลกกันเอง
นี่ นางเอกมาซอยดำหน้า มีแต่คนแห้งๆทุกคนเลย
อะไร
แข็งแรงเกิน
แข็งแรงอีหลีพี่น้องเห็นบ่
ปา
สู้ชีวิตดีชุพ่อเขาอยากได้ผัวอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย
อยู่มันก็
ป้าทุกคนเลยมื้อนี้มีสองคนมาซอยดำนา
ปา
นี่จังได้กะ ไปหา
คนสู้ชีวิต ดินทรายเนาะ พูนอยู่พูนเลยทุกคนนะ ทางไหนละ เดี๋ยวตามไปเบิ่งแป๊บหนึ่ง พูนพูน จังมองไหน พูนเราจะนำไปพูนเดี๋ยว ไปเบิ่งนึกกัน มาเด้อมาเด้อทุกคนมาดำนาซอยเสาเกตเสาเมาเด้อ
อย่าเอิ้นชื่อคอยนะ
เป็นหยัง
ขาด
ขี้ข้าน ใครเอิ้นผู้บ่าวให้ไปดำนาซอยเจ้า
โบนะ โบต้องการอยู่นี่
ต้องการตอนใด
โบต้องการไทย
ต้องการตอนแรง
ต้องการคือมู
ต้องการแค่หมู่ เนี่ยทุกคน ยังซองสองไห้สองเหือสองเหือแหละไม่เป็นสองไห้แหละแต่ว่ากายังนิดเดียว ก็น่าจะได้แค่ให้เดียวโอ้ยนากว้างกว้างอันนี้ก็ไปพุ่นเบิดเลยบ่ไอ้บุญตาฮอดพุ่นเลยบ่กูไม่นี่บ่แม่นอันน่ะกระสอบนะโอ้บ่แม่นชุดเลย
ตัวนั้นแหละ
ชุดตัวนั้นแล้วหน้าไผอยู่พุ่นนี่
คนจะได้นั่นแหละ
โอ้
นาค่อย
หน้าเจ้าแม่นหน้าผัว